ตึงมากเลย ข้างนี้ล่ะ ตึงเหยียดหน่อย
เหมือนกันค่ะ
แล้วอยู่บ้านทำอะไร นั่งรถ นั่งเก้าอี้อย่างเดียวใช่ไหม
นั่ง
อันนี้คือกระดูกที่งอกขึ้นนะ ทั้งชิ้นนี้เลยนะครับ อันนี้คือเงาเก่านะ เงาคมคมคมสวยๆนี่นะครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ คือกระดูกที่งอกขึ้นของแกนะ แกเป็นค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้นะ ข้อตรงนี้ตีบชนกันแล้วนะครับ ที่ข้างขวา อันนี้น้ำนะ เงาน้ำ อันนี้คือก้อนที่เขาโตขึ้นนะครับ ข้อตรงนี้ก็ตีบชนกันเนาะ ที่ตัวหน้าแข้งก็เหมือนกันนะครับ เป็นระยะ4ทั้งสองข้างเลยครับ เกิดจากน้ำหนักตัวการใช้งานแล้วก็อายุที่เพิ่มขึ้นเนาะ ของคนไข้จะเทียบเป็นประมาณนี้นะครับ ปกติมันจะเรียบเนาะ ของคนไข้ก็คือสึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้วิธีการรักษาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวฉีดเนาะ ฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปนะครับ จะไปหยุดอักเสบกระดูกอ่อน แล้วก็กระตุ้นให้กระดูกอ่อน มีโอกาสที่จะกลับมาเรียบนะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง RF นะคะ ก่อนจะฉีดก็จะนวดเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเนาะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ